สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวของแวดวงอนิเมะ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอนิเมะที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆกันนะฮะ โดยอนิเมะเรื่องนั้นมีชื่อว่า เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ โดยเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้ก็ตามชื่อเรื่องเลยนะฮะ เพราะว่าเนื้อเรื่องนั้นเกิดมาเกี่ยวกับชายคนหนึ่ง ที่บอกนะว่าเขานั้นมีชีวิตอยู่ราวกับเศษขยะ ก็เลยคิดว่าอยากจะรีเซ็ตชีวิตใหม่สักครั้ง โดยชายคนนั้นชีวิตวันๆนั้นก็อยู่แต่หน้าคอม งานการไม่ทำแล้วก็เกาะพ่อแม่กินนะฮะ จนในที่สุดอยู่มาวันหนึ่งพ่อแม่ของเขานั้นก็เสียชีวิต ซึ่งเหล่าบรรดาญาติพี่น้องของเขานั้นก็ไม่มีใครเอาเขาสักคน จนในที่สุดชายคนนั้นนั้นก็โดนรถบรรทุกชนเสียชีวิตนะฮะ โดยความที่ว่าเขานั้นไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่กำลังจะถูกชน และชายที่ชีวิตล้มเหลวคนนั้นก็ได้เสียชีวิตลงในอายุ สามสิบสี่ ปี แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันไม่ได้จบลงแค่นั้นนะฮะ เพราะว่าชายอายุ สามสิบสี่ ปีคนนั้น ก็ดันมาเกิดใหม่แต่ว่ายังมีความทรงจำทั้งหมดอยู่ โดยชายคนนั้นมาเกิดใหม่ในร่างของเด็กที่มีชื่อว่าลูเดียส และเมื่อเขานั้นโตขึ้นมาก็ได้รับรู้นะว่า โลกที่เขานั้นเกิดมาไม่ใช่โลกเดิม เพราะว่าโลกที่เขาเกิดมานั้นคือโลกแห่งเวทมนต์และก็ดาบ ซึ่งพ่อของเขานั้นมีชื่อว่าเปาโล ส่วนแม่ของเขานั้นมีชื่อว่าเซนิส โดยทั้งสองคนนั้นเป็นอดีตนักผจญภัยที่มีความสามารถในการต่อสู้ด้วยกันทั้งคู่ ลูเดียสที่เกิดมาในชาตินี้และตั้งใจจะใช้ชีวิตนะฮะ ก็เลยเริ่มอ่านหนังสือเวทมนต์และก็เริ่มฝึกเวทมนต์ตั้งแต่นั้นมา และเมื่อเซนิสนั้นเห็นว่าลูกของเธอนั้นมีพรสวรรค์ ก็เลยจ้างอาจารย์สอนเวทมนต์มาให้ลูกชายของเขา ซึ่งอาจารย์ของลูเดียนั้นมีชื่อว่าล็อกซี่ นักตกปลาในตำนานที่ใครหลายๆคนที่ได้เห็นฉากนั้นนะฮะ ก็คงจะต้องจดจำล็อกซี่กันไปอีกนานแน่นอน และถึงแม้ว่าจะเห็นล็อกซี่นั้นเป็นเด็กก็ตามนะฮะ แต่ความจริงแล้วเธอนั้นเป็นเผ่าปีศาจ มันก็เลยทำให้เธอนั้นดูไม่แก่ลงสักที ซึ่งลูเดียที่มีความสามารถในการเรียนรู้ไวนะฮะ เขานั้นก็สามารถใช้เวทมนต์ได้โดยไม่ต้องร่ายเวท และไม่นานลูเดียนั้นก็สามารถใช้เวทมนต์ขั้นสูง จนทำให้ล็อกซี่นั้นต้องเดินทางไปเรียนรู้เวทมนต์ เพราะว่าล็อกซี่นั้นสอนทุกอย่างให้กับลูเดียไปหมดแล้ว และต่อมาลูเดียนั้นก็ได้ไปเจอซิลฟี่ ซึ่งเป็นเด็กสาวที่ลูเดียนั้นเข้าใจผิดว่าเป็นผู้ชาย แต่ว่าภายหลังพวกเขานั้นก็ได้รู้ความจริงนะฮะ แต่ว่าเรื่องที่พีคกว่านั้นก็คือเปาโลผู้เป็นพ่อดันไปทำสาวใช้ที่ชื่อว่าลิเลียนั้นท้องนะฮะ ในขณะที่เซนิสนั้นก็กำลังท้องอยู่เช่นเดียวกัน ลูเดียผู้เป็นลูกก็เลยต้องคอยแก้ไขเรื่องพวกนี้นะฮะ ซึ่งในที่สุดเมื่อลูเดียแล้วก็ซิลฟี่นั้นอยู่ด้วยกัน ทั้งสองคนก็ไม่ได้มีอะไรพัฒนาขึ้นมา เปาโลก็เลยส่งลูเดียไปอยู่ที่อื่นเพื่อจะได้แยกทางกันนะฮะ หลังจากนั้นลูเดียก็เลยมีหน้าที่ดูแลคุณหนูที่มีชื่อว่าเอลิส โดยเอลิสนี่ก็จะเป็นคุณหนูที่เอาแต่ใจแล้วขี้โวยวาย ลูเดียก็เลยต้องคิดแผนในการแกล้งจับตัวเอลิส และก็ให้เขานั้นไปช่วยเหลือเพื่อที่เอลิสนั้นจะได้เชื่อฟัง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าแผนการพวกนี้นั้นจะเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะ แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งก็มีระเบิดแสงขนาดใหญ่ ทำให้ทั้งหมู่บ้านและก็คนมากมายนั้นต้องแยกย้ายกันไปแบบสุ่ม ซึ่งทั้งพวกลูเดียและก็ครอบครัวนั้นก็ต่างโดนแยกย้ายไปเช่นเดียวกัน ซึ่งลูเดียนั้นก็ถูกว้าไปกับเอลิส จนได้ไปเจอกับลูเจิด เผ่าปีศาจที่มีอัญมณีอยู่ที่หัว และก็ได้ชื่อว่าเป็นเผ่าปีศาจที่เลวร้ายที่สุด โดยเนื้อเรื่องหลังจากนี้นั้นก็จะมีปมมากมายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวที่หายไป ซิลฟี่ที่หายไปและความจำเสื่อม อาจารย์ล็อกซี่ที่ต้องออกตามหาลูเดียและก็ครอบครัว และก็เรื่องราวเกี่ยวกับเผ่าปีศาจที่ถูกใส่ร้าย โดยเรื่องราวหลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เข้มข้นเป็นอย่างมากนะฮะ ซึ่งก็จะสังเกตเห็นได้ว่าอนิเมะเรื่องนี้พระเอกไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่าก็จะมีหลายฉากที่พระเอกนั้นเกือบตาย แล้วก็มีหลายฉากที่พระเอกนั้นต้องตัดสินใจนะฮะ ว่าจะเลือกทางไหนให้ชีวิตเขาดีที่สุด และที่สำคัญเลยก็คือเรื่องนี้นั้นมีพระเจ้าด้วยนะฮะ โดยพระเจ้าที่ว่ามานี้นั้นก็ชอบโผล่ออกมา แล้วก็มาให้คำแนะนำกับลูเดียแต่ว่าลูเดียนั้นก็ไม่ค่อยเชื่อนะฮะ เพราะว่าดูเหมือนว่าพระเจ้านั้นจะไม่ค่อยน่าไว้ใจยังไงก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นแกนหลักของอนิเมะเรื่องนี้นะฮะ นั่นก็คือชายที่มีอายุ สามสิบสี่ ปี ได้เกิดใหม่แล้วก็ตั้งใจนะว่าชีวิตนี้ เขานั้นจะต้องมีชีวิตที่ดีกว่าครั้งที่แล้วให้ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามเรื่องนี้ก็สามารถไปดูกันได้นะฮะ ที่ Muse Thailand บน YouTube ซึ่งเป็นช่องลิขสิทธิ์ซับไทยที่มีการให้ดูฟรีๆ ยังไงถ้าเกิดว่าใครอยากลองดูเรื่องนี้ก็สามารถไปตามดูกันได้นะฮะ โอเคและเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ